วันนี้เราจะมาเรียนในเนื้อหาในหน่วยที่หนึ่งนะคะของวิชาคอมพิวเตอร์และสารสนเทศเพื่องานอาชีพ ซึ่งหน่วยที่หนึ่งจะศึกษาเรื่องระบบคอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งในหัวข้อระบบคอมพิวเตอร์นี้จะประกอบไปด้วยหัวข้อ การรู้จักกับระบบคอมพิวเตอร์ สอง การใช้งานระบบคอมพิวเตอร์ สาม พูดเรื่องถึงความหมายของคอมพิวเตอร์ สี่ องค์ประกอบของระบบคอมพิวเตอร์นะคะ หัวข้อถัดไปนะคะจะพูดในส่วนของเนื้อหาที่เกี่ยวกับสื่อการเรียนการสอนนะคะ ก็จะประกอบด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ พี ซี ที่เรามีนะคะคือตั้งโต๊ะหรือโน้ตบุ๊กนะคะ หรือจะเป็นมือถือก็ได้นะคะ ส่วนโปรแกรมที่จะใช้ในการเรียนนะคะ คือโปรแกรม Google App for Education ก็จะประกอบไปด้วยนะคะ Google Classroom Google Classroom คืออะไร คือคือเสมือนห้องเรียนนะคะ ห้องเรียนที่เราจะใช้ในการเรียนการสอนนะคะ แล้วก็ Google Meet นะคะ ก็คือใช้ในการประชุมออนไลน์หรือการสนทนานะคะ โดยการเห็นหน้ากันนะคะ สามารถพูดคุยกันได้นะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งคือโปรแกรม Kahoot นะคะจะใช้ในการเก็บคะแนนสอบหลังเรียนนะคะ หรือจะเป็น Google Form นะคะ ตรงนี้ ส่วนการประเมินผลก็จะประเมินทางด้านอ่ะความสนใจ การซักถามสอบถามใบงานแบบฝึกหัดนะคะแล้วก็แบบทดสอบนะคะหลังเรียน ตัวนี้จะเป็นหน้าตาของ Google Classroom นะคะจะเป็นห้องแบบนี้นะคะ โดยที่นะคะในแต่ละห้องนะคะ เข้าไปปุ๊บนะคะในรายวิชาอย่างเช่นรายวิชานี้นะคะ ก็จะมีรหัสของชั้นเรียน โดยนักเรียนสามารถเข้าไปที่รหัสของชั้นเรียนได้นะคะ หรือทั้งการสนทนาโดยการเห็นหน้าก็จะเข้าในลิงก์ของอ่า Google Meet นะคะ ตัวนี้นะคะคือตัวลิงก์นะคะ ซึ่งในส่วนของนะคะ ห้องเรียนนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยนะคะ ส่วนของงานในชั้นเรียนนะคะ ซึ่ง ในนี้นะคะก็ประกอบไปด้วยนะคะอ่ะ แบบทดสอบก่อนเรียนนะคะ เนื้อหารายวิชา นะคะ วิดีโอนะคะวิดีโอนะคะประกอบนะคะ สุดท้ายก็เป็นใบงานพอทำใบงานแล้วอาจจะมีแบบฝึกหัดนะคะท้ายหน่วย สุดท้ายก็มีการทดสอบนะคะ ทดสอบหลังเรียน การทดการทำแบบทดสอบก่อนเรียนนั้นเราใช้ในส่วนของ Google Form นะคะ แต่ถ้าเป็นการทดสอบหลังเรียนนะคะ เพื่อความสนุก เราก็จะใช้ในส่วนของโปรแกรม Kahoot นะคะ Kahoot ตรงนี้นะคะ ก็จะมีหัวข้อแค่เท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ